ในมุมมองของสื่อรุ่นอดีตมาถึงปัจจุบันนี้คิดว่า วงการฟุตบอลเรา เชิดชูนักฟุตบอลรุ่นเก่าๆดีพอหรือยังอ่ะผมขออนุญาตถามตรงๆแบบนี้
ผมว่าเนี่ยถ้าถ้าบอกถ้าถามว่าเชิดชูดีพอหรือยังนี่ต้องบอกว่ายังนะ
อืม
คือชื่อชื่อของนักฟุตบอลระดับนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ระดับสิงห์สนามศุภทุกวันนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักเลย
ครับ
บอกได้เลยว่าไม่ไม่รู้จักเพราะผมถามจากหลานจากอะไรไม่ไม่รู้จักกันเลยคือแทนที่ชื่อเหล่านี้เนี่ยยังคงได้รับการกล่าวขานไปเรื่อยๆให้เด็กรุ่นต่อไปได้รู้จักไปเรื่อยๆเอาคนนี้นะในยุคนั้นนะเก่งขนาดนี้แต่ทุกวันนี้มันเหมือนไม่มีเลย
อืม อืมอืม อืม
ชื่อนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์กลับมาอีกครั้งเมื่อวันที่ท่านจากลาไปแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมว่า ถ้าถ้าในมุมนี้ผมว่าไม่ดีเลย
ครับ คือเราควรจะช่วยกันนึกถึงตำนานเยอะๆเนาะ
โอเคคือจะจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งคือได้ให้มันมีการกล่าวขานกันไปเรื่อยๆให้เด็กรุ่นต่อคนรุ่นต่อไปคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่
ครับ
ได้รู้จักท่านอะไรอย่างนี้นะ
อืม